หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดี สาม แต้มแรกครับ สวัสดีครับผมนี่คือ All About กิเลนนะครับผมก็เข้ามาสู่ อี พี ที่ สาม แล้วนะครับผม แน่นอนว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่เรา น่า น่าจะไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ น่าจะเป็นทุกๆคนเลยนะครับผมที่ดีใจนะครับผมที่สามารถคว้า สาม แต้มแรกเปิดหัวซีซั่นใหม่ได้นะครับผมก็เอาชนะสุโขทัยไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยในเกมนะครับผม เดี๋ยวมาคุยเรื่องการแถลงการการเปิดตัวสโมสรกันก่อนนะครับ ก็เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เมืองทองยูไนเต็ดก็ได้มีการเปิดตัวสโมสรนะครับผม สำหรับ อ่า การลุยศึก อ่า ไทยลีกในซีซั่นใหม่นะครับผม แน่นอนว่าในงานก็จะมีการขอบคุณสปอนเซอร์ อ่า การเปิดตัวนักเตะใหม่ แล้วก็มีการเปิดตัวชุดใหม่นะครับ ที่จะไปใช้ในซีซั่นนี้นะครับผม แน่นอนว่า อ่า มีนักเตะที่เปิดใหม่ก็คือกองกลางตัวรุกนะครับ ก็เป็นลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์กับโมร็อกโกนะครับผม ชื่ออานัส อาฮันนัส นะครับผม แน่นอนว่า เอ่อ ทีมล่าสุดที่เขาเล่นเนี่ย อยู่ลีกรองของเนเธอร์แลนด์นะครับผม ชื่อทีม อ่า เอฟ ซี เดนบอลประมาณนี้นะครับ ก็เห็นล่าสุดเนี่ยลงในนัดที่เจอสุโขทัยนะครับผม ใส่เบอร์ ยี่สิบสี่ เนี่ย เออ มีจังหวะที่แบบหวือหวานะ เออ เกือบยิงได้นะครับ หืม ผมว่าในเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตัวละครลับที่จะมาแบบว่าช่วยเรานะครับ แล้วก็มีการเปิด เอ่อ เปิดตัวชุดนะครับผม ก็จะมีชุดที่ Eco Sport เนี่ยเขาได้ออกแบบมา อ่า ทั้งเยือนกับ เอ่อ ทั้งเหย้ากับเยือนนะครับ ก็เหย้าเนี่ย โอ้โห ผมว่าใช้ได้นะ สวย สวยนะ ผมว่าสวย สวย สวยเลยนะครับผม แต่มีแฟนๆหลายๆคนก็บอกว่า เออ คออาจจะแบบเพิ่มปรับตรงนี้อีกทีนึงได้ไหมอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมเนี่ย โอ้โอ้ ก็ใช่นะครับ ว่าถ้าปรับเนี่ยมันน่าจะดูดีขึ้นนะ แต่ประมาณนี้ผมก็ โอเคแล้วนะ สำหรับผมผมก็โอเคแล้วนะ แต่ชุดขาวเนี่ย โอ้ สวยนะ สวยแบบสวยเลยอ่ะ ผมแบบ ผม ผมอยากได้เลย เดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อก่อน เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อ อ่า มันจะเป็นขาวตัดกับทอง อ่า ประมาณนั้นนะครับ โห แค่สองตัวนี้ออกมาผมว่าสวยแล้วนะ สวยเลยนะครับ ก็สามารถไปจับจองก็ได้นะครับ เห็นว่ามีการ pre-order แล้วนะครับ ตอน ตอนที่ผมอัด ก็น่าจะมีการประกาศเรื่อง pre-order แล้วนะครับผม ก็สามารถไปจับจองได้ น่า น่าจะราคาประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า ไปอุดหนุนสโมสรกันได้นะครับ อ่ะ มาพูดเรื่องในเกมกันดีกว่านะครับ เกมที่เมืองทองเปิดบ้านพบกับสุโขทัยนะครับผม นัดแรกเปิดหัวซีซั่นใหม่นะครับ ก็โค้ชอ้นรังสรรค์ก็จัดเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นอามินเกม อ่า อามินเกม ผมว่าน่าจะยึดมือหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ อ่าเซนเตอร์เนี่ยมีการเปลี่ยนก็อาจจะไม่เหมือนตอนที่เจอกับประจวบนะครับก็จับคู่อ่าระหว่างสเตฟานชอนคอปนะครับกับทรงวุฒิไข้ควรนะครับ รู้สึกว่าเนลสันโอจิเนี่ยที่ที่ไม่ได้ลงนั้นเนี่ยก็ก็อาจจะแบบมีอาการบาดเจ็บนะครับแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นมิคาเอลเคมเตอร์นะครับแบ็กขวาก็เป็นอ่าแพทริกสเตานะครับ อ่า
พี่โด
ตอนนี้ผมตามข่าวก็เหมือนรู้สึกว่าไม่ฟิตนะครับก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ก็มีชื่อสำรองนะครับ กองกลางนะครับผมกองกลางก็มีสรวิทย์พานทองนะครับจับคู่กับกสิเดชเวทยาวงศ์นะครับอ่าแล้วก็กองกลางตัวรุกก็จะเป็นคคณะคำยกนะครับแล้วก็ กองหน้านะครับผมปีกซ้ายเนี่ย เอมิลโรบักนะครับ ปีกขวาเป็นกรวิทย์ทัศานะครับแล้วก็ข้างหน้ากองหน้าตัวเป้านะครับก็เป็นเมวินลอเรนเซนนะครับอ่าเราจัดแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ประมาณนั้นนะครับผมแต่สุโขทัยก็จัดแผนแบบนี้เหมือนกันนะครับอ่ะแน่นอนว่าช่วงช่วงต้นเกมเนี่ยรู้สึกว่าทีมเราเนี่ยยังเก่งยังเก่งอยู่ ตอนที่ผมดูนะตอนที่ผมดูรู้สึกว่าเออเขาแบบว่าต้องหาจังหวะแบบว่าปรับจูนกันอะไรเงี้ยหาจังหวะกันแต่ก็มีจังหวะที่หวือหวาอย่างเช่นเอมิลโรบะเนี่ยเข้าไปปั๊มบอลกับอ่าทิติทุมพรนะครับปั๊มบอลได้นะครับแล้วก็ไปเข้าทางทางเมวินนะครับผมเมวินก็หาจังหวะยิงเสาแรกนะครับผมแต่ก็ไม่เข้านะครับแล้วก็มีจังหวะแบบว่าโต้กันไปโต้กันมาอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่ารู้สึกว่าเริ่มจูนกันได้แล้วแต่ก็มีฝนฟ้าอากาศก็ไม่เต็มใจเท่าไหร่นะครับผมก็ตกลงมานะครับผมฝนตกลงมาแล้วก็พยายามหาจังหวะยิงครึ่งแรกเนี่ยหาจังหวะได้หลายครั้งเหมือนกันนะครับผมแต่ก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับผมสำหรับครึ่งแรกเอ่อแล้วมีจังหวะที่เราเกือบเสียนะครับผมโดยที่แบบว่ามีจังหวะฟาวล์ใช่ไหมครับผมแล้วก็บอลไปเข้าทางทางบัตโจ้นะครับผมแต่บัตโจ้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของล้ำหน้านะครับผมเลี้ยงหลบอามินเกมเลี้ยงหลบปุ๊บยิงเข้าไปปุ๊บเช็ค วี อาร์ ล้ำหน้านะครับผมก็เกือบเสียนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ได้ประตูนะครับผมในจังหวะที่เราฟรีคิกนะครับผมพิสตองโดนะครับได้รับหน้าที่สังหารฟรีคิกนะครับก็ยิงยิงเข้าไปปุ๊บกิติพันธ์ปัดนะครับผมแต่ก็ปัดไม่พ้นนะครับผมจังหวะของสเตฟานชอนคอปเนี่ยซ้ำเข้าไปนะครับผมก็เป็นลูกแรกในไทยลีกของเขาเลยนะครับผมแล้วก็เป็น ประตูชัยนะครับผมในการคว้าสามแต้มในนัดแรกของซีซั่นนี้นะครับผม แล้วก็จบเกมนะครับผมสามารถเอาชนะทางสุโขทัยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและมาดูสถิติหลังเกมกันนะครับผมก็เป็นเมืองทองนะครับที่ครองบอลไป หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสุโขทัยแปลว่าจังหวะการเล่นส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับ จำนวนโอกาสยิงนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมมีโอกาสยิงไป สิบห้า ครั้งครับสุโขทัย แปด ครั้งนะครับ เข้ากรอบเนี่ยเมืองทองเนี่ยห้าครั้งนะครับสุโขทัย สาม ครั้งนะครับบอกได้เลยนะครับว่าเมืองทองเนี่ยมีโอกาสลุ้นมากกว่านะครับสำหรับเซฟนะครับเมืองทองมีโอกาสเซฟไป สิบห้า ครั้งนะครับสุโขทัยเป็น สิบเอ็ด ครั้งนะครับเตะมุมนะครับโอกาสของเมืองทองก็มีอยู่ สี่ ครั้งนะครับสุโขทัยมีอยู่ ห้า ครั้งนะครับ ล้ำหน้านะครับเมืองทองมีอยู่ หนึ่ง ครั้งนะครับสุโขทัยมีอยู่ สี่ ครั้งนะครับจำนวนการจ่ายบอลเนี่ยเมืองทองเนี่ย สี่ร้อยสามสิบแปด ครั้งนะครับต่อ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งของสุโขทัยนะครับ ฟาวล์เมืองทอง สิบ ครั้งสุโขทัย แปด ครั้งนะครับและสุดท้ายใบเหลืองเนี่ยอยู่ที่เมืองทอง สอง ใบนะครับสุโขทัยไม่มีเลยแล้วก็ไม่มีใบแดงทั้งสองทีมนะครับ นัดต่อไปนะครับผมสำหรับเมืองทองเนี่ยก็จะไปเยือน อยุธยายูไนเต็ดนะครับผมในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ เวลาน่าจะหกโมง หกโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับใครอยู่ใกล้ๆก็ก็สามารถไปเชียร์กันได้นะครับผมแต่ว่าใครไม่สะดวกเข้าไปเชียร์ที่สนามเนี่ยก็สามารถเปิดในแอป เอ ไอ เอส Play ได้นะครับแต่ว่าต้องเปิดดูในแอปโทรศัพท์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ใน Smart ที วี นะครับผมก็สามารถเปิดดูได้ประมาณนั้นนะครับ อ่ะผมขอถามอย่างนี้ดีกว่านะครับสำหรับ เอ็ม วี พี ในเกมเนี่ยของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้านพบกับสุโขทัยเนี่ย เอ็ม วี พี ในใจของหลายๆคนเนี่ยเป็นใครนะครับ อ่าแต่สำหรับผมเนี่ยอามินเกมผู้รักษาประตูชาวออสเตรียนี่แหละนะครับ ก็แน่นอนว่าในเกมนั้นเนี่ยในเกมที่เจอกับสุโขทัยเนี่ยแกนิ่งนะครับผมมีจังหวะที่มีเขาเรียกว่านะเซฟนะครับลูกยิงเข้ามาแต่ว่าแกปัดได้หรือว่าจังหวะที่โดนส่องเข้ามาเนี่ยแกรับสบายเลยยืนตำแหน่งดีมากๆนะครับผมในเกมเจอกับสุโขทัยเนี่ยเออผมว่าแกใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยแล้วก็นิ่งแบบนิ่งแบบนิ่งมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีจังหวะที่แบบว่าได้เซฟจริงๆแต่เซฟจังๆก็คือช่วงที่เอเลียสกองหน้าของสุโขทัยเนี่ยยิงเข้ามานะครับแต่ก็อามินเกมก็ปัดไปได้นะครับผมสามารถเซฟได้นะครับโหถ้าลูกนั้นอ่ะอามินเกมไม่ได้เซฟเนี่ยน่าจะเป็นลูกตัดสินในเกมนั้นได้เลยผมว่า อ่าสำหรับผมเนี่ยอามินเกมนะครับ แต่สำหรับหลายๆคนเนี่ยเป็นใครนะครับผม เอ็ม วี พี ในนัดนั้นนะครับก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมแต่ว่าหากมีข้อตกหล่นตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคอนเทนต์นี้หรือว่าคอนเทนต์อื่นๆกันได้นะครับก็มีคอนเทนต์อื่นๆอีกสามารถไปรับชมกันได้นะครับสำหรับคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยก็คือว่า เป็นเพื่อนๆของผมนี่เองนะครับผมในมหาลัยเดียวกันก็เขาก็ทำคลิปอะไรต่างๆอะไรงี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปอ่าชมกดไลก์กดแชร์กันได้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ All About กิเลนใน อี พี นี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ